หรือในบางรายที่เป็นแผลเรื้อรังนานๆที่ผิวหนัง แผลเรื้อรังที่เป็นมานานมากกว่า 3 เดือนแล้วไม่หายสักที กลุ่มนี้ก็ต้องเฝ้าระวังว่าเอ๊ะอาจจะกลายเป็นมะเร็งผิวหนังหรือเปล่า แต่อยากย้ำว่าการรักษาโดยการไม่ผ่าตัดเนี่ยโอกาสที่จะหายน้อยกว่าการผ่าตัด แล้วก็การกลับมาเป็นซ้ำก็มากกว่า ก่อนจะรู้ว่ามะเร็งผิวหนังเกิดจากอะไรมาทำความรู้จักกันก่อนว่ามะเร็งผิวหนังมีกี่ชนิดนะครับ หลักแล้วเนี่ยมะเร็งผิวหนังแบ่งออกเป็น 2 ชนิดด้วยกันนะครับ อันแรกก็คือมะเร็งผิวหนังที่เกิดจากเซลล์ผิวหนังเองนะครับ แบ่งออกเป็นตัว squamous cell หรือตัว basal cell ก็ได้นะครับ แล้วก็อีกชนิดหนึ่งคือตัวมะเร็งผิวหนังที่เกิดจากเซลล์สร้างเม็ดสี หรือว่ามะเร็งไฝ หรือในชื่อเมลาโนมาที่คนรู้จักกันนะครับ ปัจจัยเสี่ยงหลักๆเลยนะครับ อันแรกคือประวัติสัมผัสแสงแดดเป็นเวลานานๆนะครับ หรือบางคนที่มีประวัติผิวไหม้แดดชอบอาบแดด นอกจากนั้นเองเนี่ยบางรายที่เคยมีประวัติฉายรังสีในตำแหน่งนั้นๆ ก็มีความเสี่ยงจะเป็นมะเร็งผิวหนังมากขึ้น บางรายที่มีประวัติสัมผัสสารเคมีโดยเฉพาะสารหนูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ สัมผัสทางร่างกายหรือการดื่มน้ำที่ปนเปื้อนสารหนูก็มีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้น นอกจากนั้นเองเนี่ยการสูบบุหรี่นะครับหรือปัจจัยทางพันธุกรรมในครอบครัว คนในครอบครัวมีประวัติเป็นมะเร็ง ก็อาจจะเป็นปัจจัยที่เสริมมากขึ้นด้วยกัน หรือในบางรายที่เป็นแผลเรื้อรังนานๆที่ผิวหนัง แผลเรื้อรังที่เป็นมานานมากกว่า 3 เดือนแล้วไม่หายสักที กลุ่มนี้ก็ต้องเฝ้าระวังว่าเอ๊ะอาจจะกลายเป็นมะเร็งผิวหนังหรือเปล่า และอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญที่เป็นความเสี่ยงในกลุ่มที่เป็นมะเร็งไฝนะครับหรือตัวเมลาโนมาเองนะครับ คนที่มีไฝเยอะๆขึ้นตามตำแหน่งร่างกายนะครับ หรือว่าวันดีคืนร้ายเนี่ยไฝเดิมที่มีขนาดเล็กๆอยู่เนี่ยโตขึ้นอย่างรวดเร็ว หรือโตหรือลามกระจายอย่างรวดเร็ว อันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังว่าเป็นมะเร็งในกลุ่มที่เป็นมะเร็งไฝหรือเปล่านะครับ การรักษาที่ดีที่สุดนะครับ เราก็จะแนะนำคนไข้ให้ผ่าตัดออก เพราะว่าการผ่าตัดเนี่ยเป็นการรักษาที่โอกาสหายมากที่สุดนะครับและการกลับมาเป็นซ้ำก็น้อยที่สุดด้วย แต่ในบางรายนะครับที่คนไข้ไม่สามารถผ่าตัดได้ หรือมีความเสี่ยงที่จะผ่าตัดนะครับ อาจจะเลือกแนวทางการรักษาชนิดที่ไม่ผ่าตัดด้วยกันนะครับ เช่น การจี้ด้วยไฟฟ้านะครับ การทายาบางอย่างกระตุ้นภูมิคุ้มกันเราเนี่ยให้มากำจัดมะเร็งนะครับ หรือการที่ใช้ตัวเลเซอร์นะครับจี้ออกทำลายออกนะครับ แต่อยากย้ำว่าการรักษาโดยการไม่ผ่าตัดเนี่ยโอกาสที่จะหายน้อยกว่าการผ่าตัด แล้วก็การกลับมาเป็นซ้ำก็มากกว่า สามารถรักษาให้หายขาดได้ถ้ามาเร็วตรวจเจอเร็วพบเร็วแล้วก็รักษาเร็วนะครับ เหตุผลเพราะว่ามะเร็งผิวหนังเนี่ยถ้าเรา วินิจฉัยได้เร็วๆเลยนะครับแล้วก็ทำการรักษาเนี่ยโอกาสหายสูงถึง 90-99% เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครมีตุ่มก้อนนูนหรือมีแผลแตกออกนะครับหรือมีไฝที่มีขนาดโตขึ้นอย่างรวดเร็วให้รีบมาพบแพทย์ให้รีบทำการวินิจฉัยนะครับแต่ในทางกลับกันหากปล่อยทิ้งไว้ปล่อยให้มันลุกลามไปนะครับการรักษาแล้วก็ผลลัพธ์ต่อการรักษาก็จะไม่ค่อยดีเมื่อเทียบกับกลุ่มที่มารักษาตั้งแต่ต้นนะครับถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ Ramachannel กันนะครับ